เออ โอ้
สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ โอ้ยนอบ่เห็นใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้ไฟเสยแม่
ขึ้นล่างขึ้นล่าง เองมาเลย
ระวังไว้แน่ผู้บ่าว
อุ้ยไปไปขึ้นขึ้นโอ้
ตันขึ้น
ไปก็นั่งวิน
โอ้โห
ฟรีสไตล์ ห้ามใจบ่ให้ไปกับเธอ
สองสามเอา ขึ้น มา มาเลย เอาว่าว่าว่า สามเอา เอาเอาเข่ามา ถิ่มใส่ตาสัง
ผมเนี่ยเขาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เอา เขาทุงหนึ่งซีโร่โอ้ย นับเงินเออสามสี่ใบนับดูดู
เอาหกร้อยเช้า
เอา เอา
เอาเอา
ไป
แถมให้แถมให้
แถม
สามบาท
สามบาท
ซื้อขี่กันไว้ยิ้มหรอก
สามบาท ไปเติม
ไป มันมีเสียงดอก สามมา
เอียงวะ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 อ่าเอียงวะเอียงวะเอียงวะ
อย่าหาทำ
เอียงวะ
เออจอด
ยิ้มให้ไฟเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่จืด คอยก็นั่งรินดีกีฟรีสไตล์ ห้ามใจบ่ให้เพิ่นไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อสุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเพิ่นยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระโดกเหล้าเพียว
สองสามเอาเร็วเร็ว เร็วเร็ว เอา เอา เฮ้ยโถเมีย
อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น
สองสามมา ทนทนดู
มันมาเร็วโพด
โอ้
ไวยู
โอ้
ไวยู มันนั่นน่ะมันมาโดดขึ้นรถ
ตอนอยู่บ่ไอ้ทุนอยู่ไปจะดูข้าว
โดดขึ้นรถปุ๊บลงทนกันอยู่เลย อยู่แลนเลย
โอ้สามหมื่นแล้ว
บ่ต้องบ่ต้องล่อเขาไหมอยู่แลนเลยไหม สองสามมาแลนมา เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องมาโฟกัสเอาไหมเอาไหม กล่องมาโฟกัสเอาไหมถอยไปถอยไป สามเดี๋ยวอีแตนอีแตนโอ้ย แลน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาจอดจอดจอด หนึ่งสองสามมา
ว่าออกมา
เล่นวัดเล่น หนึ่งสองสามมา เอาเอาละ สองสามมา เดี๋ยว เอาแล้ว พอก่อนพอก่อน อุ้ม สองสามมาแล้วนะ สองสามมา
หาไปเฮ็ด
สามมา มีบนรถปะเหลี่ยม เอาหนึ่ง สองสามมา ขึ้นรถยู่ยู่ ตามมาสู้หน่อยเอารถมามาเลยมา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ หนึ่งเอาพร้อมหนึ่งสองสามมา เอาหนึ่งสองสามมา ตามไปตามตาม เอาดิเอาดิ พอนพอนพอน พอนพอนพอน เร็วเร็ว เออเอา พอพอ
คอยคอยคอยแล่นไปขางแล้วคอยขึ้นขางนี่คอยบ่โดดขามเสียกดิ
พร้อมพร้อม
ไอ้ว่าขึ้นเดียว
เออขึ้นแล้วก็แล้วก็กัดเขียวไปด้วยขึ้นแล้วก็กัดเขียว เออเออแล้วก็เร่ง หนึ่ง
เร่งแล้วเกียร์สอง
แล้วก็เร่งควันดำๆนะไอ้ได้ยังนะเออ
เกียร์สองไอ้คนดำเนี่ย
เอาพร้อมพร้อมพร้อมหนึ่ง สองสามมา สองสามมา โดดโดด
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยว เอามึงเจอกู